วันนี้มาเล่นกับน้องหมูค่ะ มีอยู่ห้าตัว เป็นตัวเมียล้วน พยายามเข้ามาเล่น ทุกวัน น้องหมูจะได้เชื่องเชื่องนะคะ เวลาที่เราเอาไปทำแม่พันธุ์ จะได้ฉีดยาง่าย แต่ก็ยังมีตัวที่กลัวอยู่นะ
ฉี่นะ
นอนได้ทั้งวันนะถ้า ลูกหมูได้กินนมแม่อิ่ม
ลูกหมูโตไวเพราะได้รับน้ำนมที่เพียงพอค่ะ คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่แนะนำการให้อาหารของแม่หมูให้ครบสามมื้อ มื้อละ หนึ่งจุดห้า กิโลค่ะทุกคน เมื่อแม่หมูกินอาหารที่เพียงพอก็จะผลิตน้ำนมได้เยอะขึ้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ